สบายดีดจักท้ายสบายดีเอฟซีทางฝั่งลาววังแพ้ต่อเทียมเด้ออินดีจะหับขอสื่อ่องสาวลาวเซโนมาอนี้เนาะพอข้าวก็ะจะมาเห็นคลิปรรีแอคชั่นเกี่ยวกับการ<น>ท่องเที่ยวในประเทศไทยนะพี่นอ้องเสริมเข้าก็ได้คลิปมาจากบ่านพุทยคขาหล่อพี่นอ้อง ลืมเอา,เาไปเอาไปติดตามสองต้นสบับของผลนํำเด้นน้องต้องมอวันน้ก็รอแล้วก็สวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่องฮอนำเด้อสองซาลอสซีโนน้องเมแม่เลยจะเป็นคลิปยังนั่นเอนาอบบอะค่ะหับซุ้มคลิปพ่อของผมด้วยน้อพีซ ไปเลยต้อน,นอกเมฆโอ้คนคือนลายเห็นคนที่ช่างลายแท้ล่ะพี่น้องอันนี้แม่โอ้พี่หลัวคนน่ะพี่น้องอันนี้นแม่อยู่ประเทศไทยตอนนี้แม่อยู่ประเทศไทยนพี่น,อน้อง คนหลายแห um. ้งม mm ีแต่จ้าต่างชาตินพีน้องัมเพื่อนขามาเที่ยวอันประเทศไทยนะพี่น้องลายแห้งไปตาไปโหลดเราพีเอฟซีหน้าท่องเที่ยวเขามาเที่ยวที่ประเทศไทยนะพี่น้อง มันทราบว่าลวงายอิลี่ประเทศไทยน่าเที่ยวมากๆนะพี่น้องผูกผูกคนหลังไหลมาเทียบประเทศไทยสุดย,ย,ย,ยอดจร,ริงๆว่าจะเป็นคนจีนคนเวียดนามก็มีคนหนึ่งต่างประเทศก็มีเนาะพี่น้องน้องเมฆนาะ มหาดเที่ยวชมประเทศไทยเพราะประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งเนะเาะน้องเมฆทีแ่แบบมีแหล่งท่องเที่ยวลายจุดลายหม่องลายบอ,อลอะไรเยอะเลยนะพี่นอ้องเพราะเสียงงามยังเลยพี่จะใส่น้องเมฆสิหาเาสือ เสือผ่านแล้วพี่ื้องผูกพันคล้ายเกิดก็เป็นสัน้น,น,น,นๆนเนาะ คนเซเซนะพี่น้องสั่มไปเอาบุญนะพี่น้องทบไปบ้งที่ช่องนาเลยอันนี้เพื่อนบริมีงานอย่างรน้อพี่น้องน้องมีมตลาดบอแม่อันนี้เพื่นมาที่ยวที่ตลาดหนกส่วนจตุจักตลาดโอ้ยขี้เหร่นะพี่ิชีเน่ย ตลาดนัดโอ้ยขึ้นเหงื่อเลยเนาะเรียบเลยสาน้ำลัตาแห้งอะไรผูข้นกับลายลายแห้งอะไรพ่อตลาดนัดอันพวเป็นเป็นตลาดนัดนะพ <c oughs> ี่น้องบริเปิดทุกมือ้อจะเปิดแต่วัน, <c oughs> นที่เิ่น <c oughs> เิ่นนัดกันนาะพี่น้อง <c oughs> นัดกันไว จะเปิดแต่วันอย่างตรงนี้เช้ากับอาทิตย์ตลาดนะชวนจะจึงจ้าพูดนกเรื่อง PFC จคอมเมนต์ไหมเลกพี่น้องน่าจะเปิดเช้ากับอาทิตย์นะแทนเป็นมือเป็นวันทีวันอันผักอันผ่อนเนาะวันผักการ เช้ากับอาทิตย์คน,ค,คนอาจจะร้ะวงลหยเนี่ยน้ะพี่น้องเพราะเป็นมือพักพ่อนผู้คนก็ฮิดเวบไปเมือแล้วก็อ,อ,อาจจะาพากันออกมาหานเที่ยวพ่อนคลายหน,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 น้าลองเมิดหูเปิดตาน้องจะล้านคนเนะครับแผบบู้ค<อ>นกั ประมาณ20ล้านคนคุบอกนะนี่ิบล้านคนติอันนี้นะถ้า่า20ล้านเนี่20ล้านคนใน,าน,น,นล, <c oughs> ลานไล,ลายน้องพี่น้องอย่างจนสวนกันไปมาน้นอง อยางไปทางได้ก็มีแต่ผู้แต่คนแฟนกันก็เป็นแฟนกันเอซีบางคนก็มาเทียกับแฟนบางคนก็มาเทียเป็นแบบครอบครัวมีลูกมีเต้าออกมาเพราะมีแต่เศร้าต่างชาติฝรั่งหลายเด็กเด็กมีชาติต่างชาติเขาดึงยองมียองเมยหนิดนาะ ว่านะคือเนาะว่าพนมันตกเลยอากาศเนหนาวอากาศเปลี่ยนน้องเมฆกกเลยเป็นวัดล้วเนอะอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศก็เดดเต็มภากน้องอยู่คนไป็ตกมาแบบาเดียวรับตัวน้องกบท,ทานาน้องน,นิน ขนาดน,นีน่โคตรลายนะพี่ชีคนตกแต่งผ้านจากล่ามแล้วมีดอดุงดอกไผ่นะพี่พีว่าจาะมรแสดงมาเห็นความเจริญความงมดงามของประเทศไทยเลยเนาะพี่น้อง เป็นวันพักผ่อนนะพี่น้องมเป็นวะแซวาไมไม่พาไปชมแถวซอยบ้าทไมเป็นันพักผ่อนกคนก็จะพากันมาท่องเที่ยวอย่างเต็มที่นะพี่น้อง เติบลิพี่นองนะพี่น้องป็นอย่างไปเรื่อยๆก็ยังบทชุดถือเนาะคนคนก็ล้าอย่างเป็นยังไงนี้แต่คนยุปเชีไม่มีครจะหลอกได้นะครับทอย่างก็ยังไนกนะครับี่คร่มามีความุยน่นอครับวาประเทศไทยเพิ่นกาเออส่า เนาะสั่งอ่ะแรงทองเที่ยวไอ้นี่แรงทองเที่ยวที่ไปว่าอ้ไปเป็นตาเที่ยวตาสม้มนีนอพี่น้องท่วหดงามตาอะไรอย่างเงี้ย ตาเชียวเป็นตาอยากไปได้พี่น้องไหมโอ้ดับานยังไม่ได้ชดจักเถื่อคนไทยนไต่อยถูกคนก็มีอยู่ทุกจุดทุกหมองทุกบ่อนเลย จีนก็มีนะพี่น้องมา้ยอนะัทจีนมาเดียวไทยสาวจีนกันาข้ามกวานี้เข้ามานัถ้าช่วงเกือบนารถกท่องเที่ยวเราแห่ลังไลมาไปเทยวไทย อย่างบุขาดสายโนพินมาเรื่อยๆมาทุกวันอดยเรรียบเดินให้นแสตงนี้เพาะว่ามันอนแสงภามยสวจะขอพามามงง่ายไหมคะ อาจจะไม่ก็ได้กลับ้านแล้ขอาย่ไดชมนาะบอยู่ที่าน่าร้ายเนองสุดทางสุดเหล่งเลยนนเนาะ ขาดให้เนอะมีแต่ไหนสาไฟฟ้าอมึนก็ค yup> ืมันชินมันโง่เนอะพี่น้องเราไฟฟ้าอ้ฝนี้ย่งเป็นย่อยๆเนาะเมกแสงไฟไปแต่กลางคืนบออยดอกไฟบอจักไปเลยุย่อยๆจับซีหัวก็ไ่ม่มาบอกเด้อ

อันลายน้ำจุกอย่างนี้พี่น้อง้คนน้มาจุ่มกันย่งหม่งนี่นะพี่น้อง้อ้คนมิ่อย่างนี้คนมีรายการโชว์แสดงอย่างน้หม่งขั้วจุ่มกันอยู่อ๋อคนจ้าขายพี่น้องคนจ้าขายชิ้นข้างเนสกาแฟ ชาวไยเนาะดคนมามุงดูคนแสดงนะนะเนาะแสดงจาวพาย45คนอื้มเนะอินะอเดียก็มี <c oughs> ตอนนี้เป็นสเตตูดตาเนีนะครับอโหตก็มา่อาจะมอย่างไรนะครับ้ครับอเวันนี้ก็คนสัาห์ก่อนก็คครับครับ น้องเมฆจเ,ก,เกีย่ยบนเมฆยปน้เมฆันไปน้องเมฆโอ้ยแบะเลยแบะห่านนี่นะพี่งนในหาน่านเขาขายอิสานก่อนนี่นะอยากกินอสานนี่คือเคก้กคือยังงน,นะน้องเมฆ <c oughs> าังหงก้าวรั่งกลับไงนั <c oughs> <c oughs> เราพี่น้องรเป็นอะไรพี่น้องคอมเมนต์พลาดจริงๆที่มีเรื่องกับประเทศไทยนะพี่น้องอจะมาบริการมาเห็นความสวยงามแล้วก็มาท่องเที่ยวในประเทศไทยแบบนี้น้องหพี่น้องอคนก็คือว่าคึกคักไระงีไยน้องเอง๋ยค<ม>ว่า คนเขามาหลากหลเขามาเทียบประเทศไทยทายากมหาชายเนาะพี่น้องวันเว้นวันเลยเขามามีมีคนต่างชาติเต็มเ,ททเบรเททอร์เล้ชาวจีนชาวอินเดียอ๋อชาวเวียดนามมคือ,อมีนพี่น้องหลากหลายผู้คนหลากหลายประเทศนะพี่น้องที่เขามาหาเทียบประเทศไทยประเทศไทยนะอยู่น่าเที่ยวนะคะเออทำคอนเทนต์ไลน์นะพี่น้อง ก็เลยขำมาทำคอนเทนต์แล้วเมฆเห็นห่านอาหารแล้วเมฆไม่ใช่ยากนะไม่ใช่ยากน้อง,องเมฆก,ก็อยากอันนั้นนะยังออพี่น้อกกงแบบเป็นตะกินอะไรห่านที่แบบคือขนมยังเป็นเป็นแผ่นเป็นแผ่น,แนเป็นหูในหูใน,นนอกพี่น้องเห็นในหูโอ้ยเป็นตายตยากกรแซ่บลยเฮ้อน้องเมฆก,กันยิ้มข่าแบบตัวนี้เป็นตายยาก <c oughs> <c oughs> เลยให้เงินคิดยากนะขี้นองกนกา เอามาเท,ท emos, ี่ยวระเทศไทยย่างร้องลายนับีน้องเป็นกเบอตาออนชอนนะพีน้องกตาอยากไปเที่ยวน้ำฝนนี่นี่ไม่คิเลยจะชิปชมกงไม่เยอะเรื่องพอนัดร่นมันช่วงปลายอบทานกินกิน นี่ก็จะมาเนี่เดินเนาะพี่ชีเนาะอย่าได้กาอย่าลืมขากดไล่คนแซ่คนทับซิ่งใครเพื่อเป็นใจให้เกสนมี่งเมี่ยนงเมี่ยได้มีหัวใจเราคลิปต่อไปเดินเดินพี่น้องแล้วก็อย่าลืมเนาะคลิปต้นฉบับก่อถ่ายติ๊ดตาเป็นขั้ผื่นเด้ออันนี้เนาะก็ห้าก็จะได้ขอตัวลาพี่เพื่อนคนนี้เนาะพี่ชีขอกล่าวข้างบานสบายดี